รู้เท่าทันการบาดเจ็บตอนการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากการวิ่ง ดูนั่นทำไมถึงวิ่งกระย่องกระแย่งอย่างนั้นล่ะครับต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆลองเข้าไปดูสักหน่อยอุ้ยอาการอย่างนี้ก็งานเข้าแล้วเราอาสาหาคำตอบให้ครับอาการบาดเจ็บและสาเหตุกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังบาดเจ็บเป็นอย่างไร
สำหรับนักวิ่งนะครับเราจะพบว่า เกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะยิ่งกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะฮะที่เราพบได้บ่อย ทั้งนี้ก็มีสาเหตุเนื่องจาก อันที่หนึ่งก็คือความไม่ฟิตของนักกีฬานะครับหยุดพักการเล่นหรือการฝึกซ้อมไปนานแล้วก็มาเริ่มฝึกซ้อมใหม่ๆนะในระยะต้นๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับก็เกิดขึ้นจากความไม่สมดุลในการ หดตัวของกลุ่มกล้ามเนื้อทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับอีกพวกหนึ่ง ฝึกซ้อมมากแต่ว่าอบอุ่นร่างกายน้อยไปนะครับนักวิ่งที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณ ด้านหลังของต้นขานะครับเนื่องจากกล้ามเนื้อนะครับ มีการอักเสบ บริเวณที่มีการบาดเจ็บนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อจะบวมนะฮะบริเวณรอบๆเนี่ยจะบวมนะฮะแล้วคลำดูนะจะรู้สึกว่า บริเวณนี้จะมีอาการแข็ง แล้วก็เกร็งนะเมื่อกดเนี่ยจะเจ็บนะแล้วคนไข้จะสะดุ้งหรือบางทีก็อาจจะบอกว่ามีอาการเจ็บตรงจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าให้คนไข้ งอข้อเข่า นะฮะงอข้อเข่า แล้วลองกดดูนะครับกดดูก็จะมีอาการเกร็งนะครับมีอาการเกร็ง จะเห็นว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะมา รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกองกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดดูจะแข็ง แล้วลอง ให้คนไข้งอข้อเข่า นะครับแล้วเราฝืนกับแรงต้านนะเราดึง นะ พยายามเหยียดเข่าออกนะคนไข้จะรู้สึกเจ็บนะแล้ว กดลงไปเนี่ยจะรู้สึกจะเจ็บมากขึ้นนะแล้วก็จะมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการบาดเจ็บ ของกล้ามเนื้อ ต้นขาทางด้านหลังครับ
การรักษาตนเองเบื้องต้น ถ้ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังของนักวิ่งเกิดการบาดเจ็บควรหยุดวิ่งก่อนครับให้ประคบเย็นบริเวณที่ปวด ประคบน้ำแข็งบริเวณที่ปวดประมาณ 15-20 นาทีวันละ 2-3 ครั้งครับ แล้วใช้ผ้ายืดพันบริเวณที่ปวดเมื่ออาการดีขึ้นให้ออกกำลังกายเบาๆและค่อยๆเพิ่มขึ้นครับจนสามารถเกร็งกล้ามเนื้อและงอเหยียดได้เต็มที่ จากนั้นจึงค่อยซ้อมวิ่งเบาๆ และที่สำคัญควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อและอบอุ่นร่างกายก่อนและหลังการวิ่งนะครับ ถ้ารู้สึกกล้ามเนื้ออ่อนล้าแล้ว ก็อย่าฝืนวิ่งต่อ หรือไม่ควรวิ่งแบบหักโหมนะครับ ถึงจะช่วยยืดอายุการวิ่งของคุณได้นานๆ เอาละครับสำหรับนักวิ่งที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง วันนี้ผมมีท่าการบริหารเพื่อเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง มีความยืดหยุ่นอ่อนตัวดี และไม่เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายมาฝากครับ 1. ท่าพาดขาก้มแตะ พาดขาขวาขึ้นสูงจากพื้นระดับเอว ปลายเท้าตั้งตรง ค่อยๆก้มตัวลงไปข้างหน้า จนรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลังมากพอทนได้ ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที ทำสลับอีกข้างในลักษณะเดียวกัน ทำซ้ำ 5-10 ครั้งต่อเซต วันละ 3 เซต ถ้านั่งไขว้ขาชิดอก นั่งเหยียดขาเข่าตรง ยกขาซ้ายเข่างอตั้งฉาก ใช้แขนขวารองรับบริเวณข้อเท้า ออกแรงงอศอก ดึงขาเข้าหาลำตัวจนรู้สึกตึงบริเวณสะโพกซ้าย นิ่งค้างไว้ 15 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้งต่อเซต วันละ 2-3 เซต ทำสลับอีกข้างลักษณะเดียวกัน เป็นยังไงล่ะครับ เรื่องวิ่งง่ายนิดเดียว ถ้ารู้จักดูแลตัวเองและวิ่งให้เป็น ไปวิ่งกันต่อดีกว่าครับ